โอ้ บ้านนี่ เบิ่งที่ล่ะ โอ้ โอ้ ตายแล้ว บักใหญ่เลยพี่น้อง ว่าที่น่ะ นี่ เห็นบ่นี่ครับ สดๆ เลยนี่ เห็นบ่นี่ พู้นน่ะ เสียงน้ำยังไหลโจกๆ อยู่พี่น้อง แม่งเอ็ม ดินมัน โอ้ ฟังเสียงน้ำติพี่เนี่ย คือเหมือนน้ำมันไหลผ่านมาเลยเด้เนาะตอนนี้ เออ ไป เว้ย มึงเนี่ย อะไรก่อน นั่นแล้ว มันดันมาจากพื้นดินอะไรแล้วนี่ ตก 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 เห็นบ่ล่ะ พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ นี่ คือน้ำมัน ตก ตก นี่มึง โอ้ย ทะลุบึบโลดแม่ น้ำหนักเจ้าของยังหลาย โอ้ยเว้ย นี่พี่น้อง นะ อันนี้คือถล่มมื้อนี้เลยเด้ บ้านนี้นะครับ เบิ่ง นี่ เห็นบ่ น้ำมันเซาะมานี่ พู้นน่ะ น้ำมันเซาะมาจากดิน มันคือมันทะลุมาพี้เลย เนี่ย ผมย้านหม่องนี้มันโงย เนี่ย ตรงนี้เหลือส่ำนี่เด้พี่น้องนี่ คือตรงนี้คือทะลุลงไปนู่นเลยนะตอนนี้นะครับ เนี่ย ทะลุลงไปพุ้นล่ะ ตรงนี้น้ำก็เริ่ม นี่เห็นบ่ครับ เนี่ย คือมันร้าวแล้วมันจะไปถึงนู่นแล้วตอนนี้ก็คือ รอ น่าสิฝนหยุดนิดนึงก็คงจะให้รถมาถม นี่พี่น้องที่ผมเป็นห่วงเห็นบ่นี่ ที่ และตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่เอารถโครงรถบ้าน แล้วก็บ้านหลังเนี้ยนะครับ มาวางนะครับ นี่ผมเสียวที่สุดก็คือนี่ คือตอนนี้สังเกตพื้นอยู่ว่า พื้นตรงเนี้ยนะครับ สังเกตอยู่เนี่ย ตอนนี้กำลังว่าพื้นเนี่ยมันห้าวบ่นะ ถ้าพื้นเริ่มห้าวนี่ นั่นก็คือต้องฟ้าวยกโครงรถนี่นะ ห่วย สัญญาณคือเป็นจีวะ โอ้ย สัญญาณไหมนะครับ ต้องได้ยกนะครับ บ้านน็อกดาวน์นะ แล้วก็ โครงรถบ้านตรงนี้แหละ ถ้าตรงนี้พื้นตรงนี้ร้าวเมื่อใด นั่นคือส่งสัญญาณแล้ว เพราะฉะนั้นผมต้องได้ย้ายออกให้บอสเล่านะครับ นี่พี่น้องเบิ่งติล่ะ มันสูงอยู่เด้ตรงนี้ มันเซาะไหมเอ็ม ตรงนั้นน่ะบ่เป็นหยังหรอกครับพี่น้อง ตรงนั้นน่ะไม่เท่าไหร่ละ คือบ่ได้เป็นห่วงหลาย เพราะว่าเพื่อสิฮอดโครงสร้างโกดังน่ะ มันเหลืออีกโดนอยู่ แต่ว่าหม่องนี้ติมันเลิกแฮงนี่นะครับ แล้วบัดทีนี้เบิ่งติล่ะ เพิ่นถมดินขึ้นมาพี่น้อง คือเฉพาะถมดินนี่คือบอกให้เลยว่านะครับ ความสูงระหว่างพื้นดินนี่กับที่ผมยืนอยู่ตรงเนี่ยนะ ความลึกเนี่ยน่าจะมีอยู่ 7 เมตรถึง 8 เมตรเห็นจะได้ เนี่ยละบ้านเนี่ย โครงสร้างของรถบ้านเก่านี่มันหนัก ถ้าดินมันเซาะมาฮอดนี่ขอบๆ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ขอบปูนนี่ เนี่ยขอบปูนตรงเนี้ย นี่เห็นบ่ มันโกนเข้าไปแล้วนี่ ถ้ามันเซาะลงคักๆ นี่ หนึ่งบักนี่สิไปก่อน แล้วก็สิตามด้วยบ้านใหม่นะ ถ้าเราไม่เริ่มอุดหรือว่าเฮาปักหลักดันดินลงดีๆ นี่ คือผมบอกให้แล้วว่าเรียบร้อย โรงเรียนจีน ตรงนี้คือตอนนี้คือกร่อนแฮง เดี๋ยวผมไปเบิ่งจุดบ้านน็อกดาวน์ เดี๋ยวผมไปเบิ่งจุดบ้านน็อกดาวน์ฝั่งทางพุ้นนะ ว่ามันเป็นจั่งใด เพราะว่า ณ ตอนนี้ผมบอกเลยพี่น้องว่า คือดินน่ะ มันยังไม่ได้อยู่ตัวมากเท่าไหร่หรอกนะครับ ดินมันไม่ได้อยู่ตัวแฮงนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งนะ ต้องฟ้าวมาเบิ่งพี่น้อง ผมเห็นเลยว่า คือนึกถึงอันดับแรกเลยคือ ถ้าฝนสิตกแบบนี้ ติดต่อกันเบิดคืนเป็นคืนแบบนี้ คือหม่องเนี่ย จั่งใดก็หลูลง เห็นบ่ หลูอีหลี ดูความที่ผมเดาถืกคักน้องว่า จะฟ้าววินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ คือก่อนหน้านี้มันอยู่ตรงนี้ นี่เห็นบ่ครับ นี่หญ้าเก่านี่ คือมันสิบ่มีโกนหม่องนี้ แต่พอข้ามมามื้อนี้ เป็นเบ้าบักใหญ่เลยประเทศนี้นะครับ เบิ่งนี่ คือก่อนหน้านี้ตรงนี้มันไม่มี มันอยู่หม่องพู้นนะ แต่นี่เบิ่งที่ละบัดนี้ จากตรงนี้ไปหาอาคารนี่ ตอนนี้ห่างกันอยู่ประมาณ 8 เมตรนะ เห็นบ่ครับ มันสิเป็นทางลงไปเลย นี่เป็นทางอุดหลูดเป็นน้ำ คือมันพาลงพุ้นไปเลย เวิ้งสุดท้ายนั่น ถ้าตัวนั้นโงยปุ๊บ มันก็สิค่อยๆ ลามไปหาตัวนั้นนะที่นี่นะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งจุดอื่นพี่น้อง เบิ่งเด้อ หม่องอื่นสิมีแตก สิมีทะลุลงอีกบ่ <coughs> เดี๋ยวย่างเบิ่งครับ เนี่ย หม่องบ่มีหยังมันก็บ่เป็นเด้ ข้อยก็สังเกตอยู่ แต่ว่าหม่องมีพันคือไหลไปจังซั่น คือดินคือสไลด์ไปจังซั่น อ๋อ นี่หม่องหนึ่ง นี่เริ่มมีฮูแล้วพี่น้องนี่ นี่ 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 เริ่มเป็นโกนเขาแล้วนี่ เนี่ย มันก็สิลงไปพุ้น พี่น้องเบิ่งความสูงระหว่างผมยืนที่ละ อันนี้พื้นนะ พุ้น เลิกเติบนะครับ